วันนี้ผมก็จะมาทำการตกแต่งแผ่นรวงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าแบบนี้ก็เพื่อนๆก็ควรจะตัดออกหรือว่าตกแต่งให้เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตรอบๆแผ่นรวงแล้วไม่มีน้ำหวานหรือว่าเกสรหรือว่าไข่นางพญาแบบนี้ตัดทิ้งเลยนะครับ ถ้ามีรูหรือว่าเป็นรอยของผึ้งงานกัดแบบนี้นะครับ มันจะมีตัวหนอนเล็กๆนะครับ แต่นี่ก็ถูกผึ้งงานกำจัดตายแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ทำการตัดออกก็จะมีผีเสื้อมาวางไข่นะครับ ถ้าหากว่าเราตัดออกแบบนี้ก็มันก็จะไม่มีแล้วนะครับ เริ่มเก็บน้ำหวานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปใส่รังก่อนนะครับ นี่ ตกแต่งให้สวยแบบนี้นะครับ ที่ไหนที่มันล้นเหลือไปนะครับ ตกแต่งให้มันเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เขาก็จะดูแลง่ายนั่นเองครับ